นี่เสื้อลูกโซ่เบอร์สิบ
ไปสิไปมาลุกเลย ลุกเลยเอามะนาวมาด้วยมะนาวอ่ะมะนาวใครน่ะเอามะนาวมาด้วยมะนาวอ่ะ
อะไรนี้ เห็นไหมล่ะอีกราดเห็นไหมสัตว์
มา ตามมา มาเลย เร็ว
พอแล้วพอแล้วไอ้
มา
นอนนอนหาหมองอยู่นี่
มาดิมาขอแล้วขอแล้วก็มา มาเลยมาเลยไปเลย เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ขอแล้วก็ไปขออะไรเนี่ยไปดิครับเชิญนะครับ เชิญนะครับโอ้ย เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ฉี่เลย เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ นี่ฟอร์ซ่าครับ ฟอร์ซ่าครับผม นี่นินจาครับ จาครับผม มาเลยครับมันร้อนเร็ว มาลานึกว่าเรียกอะไร ตกใจ อ่ะเออลุกลุกลุก ลุกดีๆครับ หันหน้ากล้องแหละ สุดยัง แล้วก็มา ขออีกแล้วขออีกแล้วขอตลอด ไป ขอตลอดขอตลอดนะสายขอตลอดเลย อ่าไป แล้วมาไหม ไม่เอาไม่กระโดดกระโดดทำไมครับโอ้ยตัวก็หนัก กระโดดทำไมเออมะนาวอยู่ไหนมะนาวไปเอามะนาวมาดิเร็วขอบอลหน่อยบอลอยู่ไหนบอลน่ะบอลแล้วเอาบอลมาเร็ว บอลอยู่ไหน ขอบอลหน่อย ขอบอลหน่อย เร็ว ขอบอลหน่อย ขอบอลหน่อย ขอบอลหน่อยว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวขอบอลหน่อย ขอบอลหน่อยขอบอลหน่อยเอามะนาวอยู่ไหนอะขอมะนาวหน่อยเร็ว โอ้ยอย่ากระโดดโอ้ นั่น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 มะนาวแล้วมะนาวแล้ว เร็ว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 เอาเร็ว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  เร็ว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  เร็วเอาเร็วเอาเร็ว เอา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 มะนาวอยู่ไหนเอามะนาวหายมะนาวหายแล้ว มะนาวฆ่าใครอย่าแตะ มะนาวหายแล้ว มะนาวหายแล้ว มะนาวหายแล้ววางไว้ ของจานะอย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งนะนี่ของจานะ ของจาแล้ว ชาไม่ยุ่งนะ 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 นี่ของจานะ อย่าเลียกันอย่าเลียกัน อย่าเลียกันอย่าเลียกัน อย่า อย่ามากวนเต้ ฮะนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นนอนไปนอนเลยขอบอลหน่อยเร็วบอลอยู่ไหนบอลอ่ะเอาบอลมาเร็ว บอลอยู่ไหน
ครับสวัสดี
เอาบอลมาเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ย่อยมามะนาวย่อยมา
บ่าวต้นสตูดิโอครับ
มะนาวอร่อยไหม เฮ้ย เฮ้ยมะนาวอุ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ลืมลืมมุดลืมมุดเมื่อกี้
ดูพุงครับ อดอดอยากอยากดูพุงครับ พุงครับนี่พุงนะครับพุง พุงครับ พุงครับพุง
ชอบมากเสียดาย เอฟ ซี ไม่เข้าเลยป้าป้าเสียใจค่ะอะไร เอฟ ซี เสียดายที่ไม่เข้า
พุงครับพุง